ก็โอเคครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ช่อง 588299 นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์ว่าโดนแบนซ้ำไหมครับ นี่นะครับ ดูครับ ผมเล่นมา 13 วันแล้ว ยังไม่โดนแบนซ้ำนะครับเนี่ย
I can only imagine
ดูนะครับ
how it is to be with you.
ผมเล่นมาตั้ง 13 วันแล้ว ยังไม่โดนแบนเลย
Face.
ผมโดนแบนจริงๆนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปดูคลิปที่ผมสอนเมื่อวานนี้นะครับ ผมโดนแบนจริงๆ นี่นะครับ APK เนี่ย ถ้าใครอยากได้ APK เนี่ย ผมมีสอนอยู่นะครับ เดี๋ยวอยู่ในคลิปเลยนะครับ ดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ถ้าใครอยากหาห้องเร็วหรือว่าไม่โดนแบนซ้ำนะครับ ผมเล่นมาตั้ง 13 วันแล้วยังไม่โดนแบนซ้ำเลยนะครับเนี่ย เล่นรหัสหลักผมด้วยนะครับ ถ้าคนเล่นโปรเนี่ยโดนแบนซ้ำแน่นอนครับ ถ้าคนไม่เล่นโปรหรือโดนแบนมั่วนี่ไม่โดนแบนซ้ำ 100% ครับ นี่ผมจะเข้าแรงให้ดูนะครับเนี่ย ผมจะเข้าแรงว่ามันเร็วแค่ไหนนะครับเนี่ย APK นี้นะครับเนี่ย ดูนะครับ ดูคลิปให้จบด้วยครับ ถ้าใครอยากได้ เพราะว่าผมจะสอนละเอียด นี่นะครับไม่ถึง 12 วิเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ดูเอานะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้โกหกหรือว่าตัดต่อแต่อย่างใดนะครับเนี่ย ผมแค่ใช้ APK ไม่ได้ใช้ตัวเกมใดๆเลยนะครับ นี่นะครับก็เล่นได้ปกตินะครับ เข้าแรงก็ไม่ถึง 12 วิเลย นี่นะครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับ ส่วนใครที่อยากได้ APK ตัวนี้เดี๋ยวผมมีสอนนะครับ อย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะสอนละเอียด โอเคครับ ไปกันเลย สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนแก้แบนนะครับเนี่ย ขั้นตอนที่ 1 ต้องโหลด APK ที่อยู่ในคลิปผมก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ AS หรือว่า ES ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ดูคลิปให้จบด้วยแหละ อย่าลืมนะ ขั้นตอนที่ 2 ก็เข้าไปที่ตรงดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกไฟล์นะครับ บางทีคนสงสัยว่าไฟล์ทำไมชื่อมันไม่ตรงกันเลย เพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าส่งไฟล์มา ส่งลิงก์ไฟล์มาผิด ผมเปลี่ยนชื่อไฟล์เฉยๆครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เข้าไปที่ Data นะครับ เข้าไปที่ OBB นะครับ กดเข้า Free Fire แล้วมันจะมีไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟล์ ถ้ามีไฟล์อยู่ตรงนี้ให้ลบทิ้งนะครับ นี่เข้ามา Free Fire แล้วมันน่าจะมีไฟล์นะครับ ให้ลบทิ้งเพราะว่ามันเป็นไฟล์อันเก่านะครับ แล้วเราก็ไปโหลด ไฟล์อันใหม่แล้วเราก็วางใส่ OBB Free Fire นะครับ ตัวนี้มันหาห้องเร็ว ไฟล์ตัวนี้สำคัญมากครับ สำหรับโปรนี่ทำไม่ได้ ถ้าหากคนที่โดนแบนมั่วหรือว่าไม่ได้เล่นโปรแต่โดนแบนนี่ทำได้ 100% ครับ ไม่โดนแบน ถ้าหากใครที่ยังไม่เข้าใจ หรือว่ายังทำไม่เป็นก็ไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ คลิปเก่าผมเพิ่งลงเมื่อวานนี้เองครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ไปดูได้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเสร็จหมดแล้วก็ออกเข้าเกมเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาอธิบายให้สำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็บางคนที่มาด่าผมว่าหลอกลวง ผมไม่ได้หลอกลวงครับ ถ้าสำหรับโปรมันเล่นไม่ได้จริงๆ ถ้าหากใครชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าหากผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และผมลืมบอกไปครับ ผมยังมีกิจกรรมดีๆ คือแจกรหัสนะครับ ผมมีรหัส Free Fire 2 รหัสครับ ถ้าถึง 2,000 ซับผมจะแจก 2 รหัสครับ แล้วก็แจกเพชรอีก ประมาณ 200 บาทนะครับจำนวน 5 รางวัลด้วยกันนะครับ ผมจะสุ่มแจกนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะตัดไปตอนที่มันเข้าแรงเลยนะครับ ตอนที่กำลังเข้าแรงเลยนะครับ